ไอ้เหี้ย
เออ
เสียงมึงอะเบาไอ้สัตว์
รถมันไปอยู่ในตู้ไหนสักตู้อะตอนเนี้ย
กูถาม
ไอ้ตอนด่าเขาว่าเสียงดังไอ้เหี้ยคุยกับกูนี่ยังกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอแบงค์เดี๋ยวพี่กลับ
ตอนแรกมันยังบ่นอยู่เลยว่าพวกผมเอารถมันเอาลูกผมรถพวกผมไปขับ ไม่ไอไอไอล่ายี่สิบสี่อ่ะมันยึดรถได้แต่ไอนัด
เออไอ้หน้าหีมึงไม่มีปัญญาซื้อรถกันหน่อยไอ้เหี้ยเอารถของคนอื่นไอ้สัตว์
ไปค้าของไหนมึงยี
รถในนี้กูไม่มีกูต้องไปทำยังไงอ่ะไอ้เหี้ย
ก็เพิ่งเคยเจอนัดไฟแล้วเอาขโมยขโมยรถฝั่งตรงข้ามเขา
ให้กูให้กูเดินไปไฟเหรอ ให้เดินไปไฟเหรอ
เฮ้ยเสร็จแล้วมารวมหน้าเรเบลหน่อยนะขอคุยด้วยหน่อย
ไม่มีรถอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเอา
ไป
เดี๋ยวเราไปเอาอาแปดมาเดี๋ยวเราไปเอา
ไอ้หน้าหีแม่งไม่มีรถใช้กันหน่อยไอ้เหี้ยไม่รู้จักมารยาทหรอไอ้หน้าส้นตีน
ถามว่าไปพามันมันขึ้นว่าอะไร
มันขึ้นว่าไม่มีรถ
ไปเข้าตู้แดงเออ
ไปพา
ที่หนึ่งแม่งก็จะไปอยู่ในนั้น
แล้วตู้แดงไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเล่นอย่างนี้มึงเลิกเล่นไปเหอะไอ้เหี้ยถ้ากลัวขนาดเนี้ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหา ไปนี้ก็ให้ชนะแล้วก็ขับรถมั่ง
มันอิจฉาไง
ขับรถมันมั่ง
มันอิจฉา
ไอ้เหี้ยไอ้พวกไม่มีปัญญา
เอาไปใส่ไปพักกาดเลยนะ
เอาไปมะม่วงมากูอ่ะเดี๋ยว
ไปไป
รับกูหน่อย
ไปไหนนะมา
ตรงปั๊ม
ไปตรง
ทะเลทรายเล
ไอ้เนี่ยอะไรวะ
พาวเหรอ
มาดิขึ้นอาแปด
เดี๋ยวขึ้นมาไปแล้วแหละตรงแตงโมแตงโมไอ้เหี้ยใกล้ๆแม่งไม่มีปัญญา
เตรียมของให้เสร็จแล้วไปรวมกันตรงข้ามเรเบลนะครับ
มั้ง
ลองมาดูตู้เหล็ก
คุยด้วยก่อนไปรอบหน้า
ลองมาดู ลองมาดูตู้แดงทำเหล็กอ่ะเจ๊
ต้องทำเพื่ออะไรแค่นั้นเลย
บังรวมซ้าย